อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อ่าวันนี้มีกับผมอีกแล้ว บังเอิญผมอยู่บ้านคนเดียวแล้วเหงาฮะเน็ตก็ไม่มีเห็นไหมฮะสัญญาณ มันเป็นเฮด กองเน็ตก็เป็นอะไรไม่รู้ใช้ไม่ได้ผมเลยแบบ มาให้ดู นิยายที่ผมเขียนเองกับมือครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เอาเนี่ยทิ้งไว้ใต้ อืมเดี๋ยวไปหาเพราะเดี๋ยวผมไว้ใต้คลิป โอ้ย ผมจะ ไม่อ่านให้ฟังผมแบบเขินที่ตัวเองแต่ง จะเลื่อนให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะ เนี่ยผมแต่งเอง บังเอิญมันไม่มีรูปปกอะนะ ผมยัง ผมวาดรูปไม่ได้แล้วผมแบบ แล้วคนอื่นวาดให้คนอื่นก็ไม่วาดให้สักที ผมละเศร้าอืม ผมภูมิใจนำเสนอเรื่องนี้มากเลย เพราะผมแต่งเองไงล่ะ จริงแต่งเองหลายเรื่องอยู่ฮะ แต่เอาเป็นแบบเรื่องนี้ก่อน อ๋อจะอ่านทันกันนะ ตื้อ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 ใส่เอฟเฟกต์ให้เผื่อมันแบบไม่สนุก เดี๋ยวลิขสิทธิ์แดก อืม อายอายเราต้องจบแค่นี้ฮะ งั้นจบคลิปแค่นี้ครับ